งานรีวิวจ้ะงานรีวิว ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออมะม่วงด้วยมะม่วงด้วย
โอ้ un kilo, hein?
เออมะม่วงตั้งลูกละหนึ่งกิโล
Oh.
<laughs> รีวิวจ้ะพี่น้องรีวิวไอ้ของจ้ะเบาไผ่เพิ่นเอามาฝากจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นเขียบหมูเนาะจ้ะของเบาไผ่เพิ่น บัดนี้บ่ได้อยู่เฮือนจ้ะพี่น้อง มักม่วงจ้ะอู้ยเป็นกิโลจ้ะพี่น้อง หนึ่งกิโลฝรั่งบอก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Non, pas, tu vas tomber par terre, tu vas voir.
โอ้ย <laughs> จากอัน ช่องอันบ้าวไผ่ผู้ไทยปั้นบ้านเด้อจ้าเพิ่นเอาของมาฝาก ฝรั่งบอกว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายจ้ะ รอบบ่ายมากับมาถมมัน เออเงากล้วยจ้ะ ที่เพิ่นอันขุดเอาเงากล้วยเมื่อเช้านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้องถมให้เรียบร้อยจ้ะแล้วก็เอาอัน หญ้าหญ้าแห้งปกหญ้าแห้งหยังให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องอืม เพราะว่าสิบ่เฮ็ดค้างไว้จ้ะ เฮ็ดให้เรียบร้อยซุอย่าง มาถึงประตูเฮือนแล้วจ้ะเห็นเอ่อ เขียบหมูเขียบหมูเขียบหมูถุงหนึ่งจ้ะกับมะม่วงใหญ่ น่าจะเป็นของบ่าวไผ่ผู้ไทยปั้นบ้านได้นี่นะ จ้ะน่าจะเป็นของบ่าวไผ่ได้จ้ะเนาะพี่น้องอืม ป้าอีพ่อ เฮ็ดหยังบาทนี่ โอ้ยเมียก็มัวแต่บ้า YouTube จ้ะพี่น้อง โอ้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  คิดออกแล้วจ้ะพี่น้อง คิดออกแล้ว เบิ่งจ้ะเบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้อง ตรงนี้เป็นดินใหม่จ้ะดินใหม่ผสมกับแกบจ้ะพี่น้อง เพิ่นผสมไว้โดนแล้ว ประมาณ Combien années chérie Ici tu fais เอ่อเพิ่นมักแกบไว้จ้ะเพิ่นมักแกบไว้ตรงนี้ ประมาณสามปีจ้ะพี่น้องนี่แหละประมาณสามปี บัดนี้พอสิปลูกของก็เลยรื้อเอาจ้ะพี่น้องโอ้ข่อยคือลืมคักแท้เนาะจ้ะ โอ้ผู้ใหญ่ข่อยเลาสมองดีเดะ นี่จ้ะเพราะว่าเฮ็ดบล็อกไปแล้วเนาะเฮ็ดบล็อกไว้ เอาเทไว้ข้างในน่ะจ้ะพี่น้องอืม แม่นเบิดจ้ะอันนี้นะแม่นเบิดนี่จ้ะแถวนี้จ้ะพี่น้อง แกบไว้บ่แม่นว่าอั่น แกบเอามาแต่เรือนอั่น อั่นย่าเพิ่นน่ะจ้ะ อืม เอามาแต่เรือนย่าของลูกชายนั่น สิหมักไว้นี่ประมาณสามปีแล้วจ้ะเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นความจำดีขนาดเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ข้อยนี่ล่ะลืมจ้ะ ข้อยลืมคักอีหลี ซั้นข้อยก็ได้อั่น ได้แกบหมักแกบหยังใส่ต้นกล้วยข้อยแหละจ้ะพี่น้อง เมียกรอกใส่ถุงจ้ะพี่น้อง เมียกรอกใส่ถุง เพิ่นว่ามันน้อยเพิ่นก็เทใส่เพิ่มเติมอีกจ้ะ เอ่อ แล้วก็มัดจุก มัดจุกใส่ เอ่อ มัดปากถุงแล้วก็เก็บไว้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ แฟนก็เอามาเก็บไว้นี่จ้ะ เพราะว่าย้านฝนตกเนาะ ย้านฝนตกตอนแลงจ้ะ เพราะว่าอั่น มันมืดฝนมาแล้วจ้ะตอนนี้
Oh là là.
<laughs> ถุงน่าสิขาด <laughs> บ่ขาดบ่ขาดบ่ขาด โอ้บ่ขาดบ่ขาด เออ ถุงปลามันเปื่อยแล้วจ้ะ <laughs> ถุงปลาเปื่อยแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดไปแล้วก็หายไปพร้อมพี่น้อง <laughs> ส่วนทางนี้ยังบ่ได้แตะมันเลยจ้ะพี่น้อง เออ ลืมลืมลืมว่าลืมลืมจ้ะ อันนี้ถังสี่ถังคือถังน้ำหมักเด้อจ้า ถังน้ำหมักหมักมาประมาณห้าหกปี หมักไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อืม ใส่ไปเรื่อยๆหมักไปเรื่อยๆจ้ะ อันหมักกากน้ำตาลจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแฟนหาตะขุดฮอดนี่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขุดฮอดไสนะจ้ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิฮุบให้มันแล้วจ้ะมื้อนี้ ฮุบขี้ดินเอาไป เอ่อ ทำได้ทำความสะอาดบ่อนนี้แหน่ แล้วก็ได้ เอ่อ ดิน ได้ดินไป ไปนาพร้อมจ้ะ ไปไว้ปลูกหั้นปลูกนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันต้องเลือกก่อนจ้ะ เพราะมันมีหญ้าจ้ะพี่น้อง อืม ข้อยต้องนั่งเลือกนั่งหยังก่อนจั่งซี้นะ ก็เลยให้แฟนเซา อั่น อันนั้นจ้ะ เดี๋ยวให้แฟนเซา เอ่อ เอ่อ เคลียร์ดินตรงนี้ให้เพิ่นมาซอยให้มันแล้วจ้ะพี่น้อง พากันจัดการจนมืดจนค่ำจ้ะพี่น้อง
C'est fil rouge maintenant, il ne voit plus rien.
เมื่อยจ้ะร้อนก็ ร้อน
Il ne voit plus rien, ce fil rouge.
มันร้อนอ้าวร้อนอ้าว
C'est de la merde.
คือมันสิฝนสิตกจ้ะพี่น้อง
C'est de la merde, ce fil rouge maintenant.
อืมพิลึกกระดกกระดอยังว่า
Il doit faire tout ce truc.
อืม นี่ จ้ะ
Il n'y a plus de fil, quoi.
เรียบร้อย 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 แต่เนี่ยพวกหญ้าพวกหยังเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นสิเก็บเองเพิ่นจ้ะ ยังกองยังอันนั้นอยู่เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะ มันค่ำแล้ว โอ้ย เสื้อเปียกเบิดพ่อใหญ่นี่แหม <laughs> ค่ำมืดแล้วจ้ะพี่น้อง ยุงออกมาแล้วจ้ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า